สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันตอนดึกทุกคน ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอน 4 ทุ่มเนาะ แล้วพี่ๆ FC ทางบ้านฮับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมง คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อทุกคน สำหรับเรื่องราวที่สิเอามานำเสนอในมื้อนี้เนาะ เป็นเรื่องราวที่น้องลี่เองได้ฮับจากพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นได้ส่งมาให้ทางติ๊กต็อกเนาะ แล้วหลังจากนั้นน้องลี่เองก็ได้ไปเสิร์ชหาคลิป และก็รวบรวมมาเป็นคลิปเนาะ แล้วสิเอามานำเสนอพี่ๆ FC ในมื้อนี้เนาะ ก่อนที่สิไปเบิ่งคลิปเนาะ น้องลี่เองสิขอตั้งคำถามกับพี่ๆ FC ทางบ้านก่อนเนาะ ว่าทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ มีผู้ใดที่เป็นแฟนคลับแบบมวยไทยบ่ทุกคน แบบมักเบิ่งตีมวยเนาะ เป็นชีวิตจิตใจจั่งซี้นะทุกคน ซึ่งพ่อของน้องลี่เนาะ เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ที่มักเบิ่งมวยเนาะ แต่ก่อนน่ะเพิ่นสิเบิ่งอยู่ช่อง 7 สีเนาะทุกคนเนาะ ที่แบบเพิ่นสิมีโมงของเพิ่นเนาะ แต่เดี๋ยวนี้พ่อก็เปลี่ยนจากเบิ่งอยู่ในทีวีมาเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งอยู่หั้นแหละ เบิ่งเอาแท้เอาว่าทุกคน น้องลี่เองบ่ฮู้ว่าพากันมักได้แนวใดซี้นะเนาะ น้องลี่เองอาจสิเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็เข้าบ่ถึงด้านนี้ซี้นะเนาะทุกคนเนาะ แล้วถ้าพี่ๆ FC เป็นคนที่มักมวย มักเชียร์มวยจั่งซี้นะเนาะ แล้วนักมวยที่พี่ๆ FC มัก หรือว่าเป็นนักมวยในดวงใจจั่งซี้นะเนาะ คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเนาะว่าแม่นผู้ใดเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองสิพาทุกคนมาเบิ่งนักมวยที่แบบงามขนาดเลยทุกคน ซึ่งน้องลี่เองบ่ฮู้เนาะว่าแบบบ่เคยเห็น บ่ค่อยเห็นหั้นนะ ด้วยความที่น้องลี่เองอาจจะบ่ได้มักเบิ่งซี้นะเนาะ ซึ่งแบบนักมวยอีหยังคือแบบงามขนาดนี้ซี้นะทุกคน ทั้งขาว ทั้งหุ่นดี แล้วก็แบบเป็นนักมวยจั่งซี้นะเนาะทุกคน ที่น้องลี่เองเว้าไปอาจสินึกภาพบ่ออกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องลี่เองสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบางทีต่อไปเนาะ พี่ๆ FC อาจจะย้ายจากเบิ่งผู้ชายมาเบิ่งนักมวยผู้หญิงก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าทุกๆ คนที่น้องลี่เองรวบรวมมานี่นะ หน้าตาดีเบิดทุกคนเลย น้องลี่เองลองเสิร์ชอยู่ในติ๊กต็อกเนาะ นักมวยหญิงจั่งซี้นะทุกคน ป๊าด แต่ละคนเป็นตาสะออนเนาะ หุ่นบางร่างน้อย แต่เวลาไปตีมวยนี่ โอ้ แรงสยอยทุกคนเนาะ โอเค ปะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพกัน มาเบิ่งสาวตีมวยกันทุกคน ไป มาทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปกัน มาเบิ่งนักมวยหญิงที่ถูกต้องกันเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งพี่ผู้นี้เนาะเป็นคนที่น้องลี่เองมักขนาดเลยทุกคน เพิ่นชื่อว่าหมอปิ่นเนาะ ถ้าน้องลี่เองจื่อบ่ผิดได้เนาะ เพิ่นเป็นทั้งนักมวยหญิง และก็เป็นทั้งแพทย์สนามนำเนาะทุกคนเนาะ แบบงามขนาดเลย เพิ่นงาม เพิ่นเหมาะแก่การไปเป็นนางงาม ไปเป็นนางแบบ ไปเป็นดารานะทุกคน ผิวกะงามเนาะ หุ่นกะงามซี้นะเนาะ แต่ว่าเพิ่นมาเป็นนักมวยเนาะทุกคน คือว่าเลยเนาะ บางคนเพิ่นกะแบบมักฮักในมวยไทยเนาะ คือจั่งพี่ผู้นี้เนาะ เพิ่นบอกว่ารักมวยไทยเนาะ คือแบบรูปร่างหน้าตาขาวงามซี้นะเนาะ แต่ว่าเพิ่นมักแบบต่อยมวยจั่งซี้นะเนาะทุกคน ซึ่งน้องลี่เองทั้งในออนไลน์และก็ในชีวิตจริงเนาะ ยังบ่เคยได้เห็นผู้หญิงตีจักเทื่อเด้อทุกคน แบบต่อยมวยจั่งซี้นะ ยังบ่ค่อยเห็นเนาะ ตามที่พ่อเบิ่งเนาะ พ่อของน้องลี่เบิ่งแม่นส่วนหลายจะเป็นผู้ชายเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นการไหว้ครูเนาะ สำหรับน้องลี่เอง ผู้ที่บ่ค่อยได้เบิ่งมวย ตีมวย ต่อยมวยปานใดเนาะ บ่แน่ใจว่าการไหว้ครูของผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันบ่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ถ้าพี่ๆ FC ทางบ้านผู้ใดฮู้กะช่วยคอมเมนต์บอกได้เนาะ ถ้าผู้ใดบ่คอมเมนต์กะบ่เป็นหยังเนาะทุกคน นี่ เท่าที่น้องลี่เองจื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบคล้ายกันเนาะ หรือว่าคือกันเลยแหละเนาะ สำหรับการไหว้ครูของผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ ของมวยไทยเนาะ แต่ถ้าระหว่างประเทศจั่งซี้เนาะ คนละประเทศ คือจั่งมวยลาว มวยฟิลิปปินส์จั่งซี้ การไหว้ครูก็คือแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนาะทุกคนเนาะ การไหว้ครูของฟิลิปปินส์กะสิเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าฮักอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนาะทุกคนเนาะ จากสาวไทยเนาะ คือแต่ละคนนะงามขนาดเลยทุกคน งามแบบงามเลยนะเนาะทุกคนเนาะ บ่คิดเลยว่าคนงามๆ แนวนี้เนาะ สิมาต่อยมวยเนาะทุกคนเนาะ หรือพี่ๆ FC ทางบ้านผู้ใดที่มี นักมวยหญิงในดวงใจจั่งซี้นะทุกคน ຊື່อีหยัง คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อทุกคนเด้อเนาะ ไหว้ครูมวยเนาะทุกคนเนาะ นักมวยหญิงเนาะ ป๊าด น้องลี่เองนะเป็นคนที่บ่ค่อยมักเบิ่งการต่อยกันนะทุกคน ก่อนที่น้องลี่เองสิบ่มักเบิ่งมวยหั้นนะเนาะ คือสิแบบถ้าสิให้ไปเบิ่งผู้หญิงต่อยกันจั่งซี้นะทุกคน ถึงแม้เฮาสิฮู้ว่าเป็นกีฬาเนาะ มวยเป็นกีฬาชนิดหนึ่งซี้นะเนาะ ถึงสิฮู้ว่ามีแพ้มีชนะซี้นะเนาะ เพิ่นก็มีกฎมีเกณฑ์ของเพิ่นจั่งซี้นะ แต่น้องลี่เองกะเป็นคนที่ทนเบิ่งคนตีกันบ่ได้นะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แต่สำหรับพ่อของน้องลี่แม่นมัก มักเนาะ มักแบบมักสุดอกสุดใจ แล้วทุกคนเป็นคือกันบ่เนาะ เวลาเชียร์มวยจั่งซี้นะเนาะ มักนั่งบ่ติดพื้นเนาะ ก่อนน้องลี่เองสิฮู้ก็คือน้องลี่เองเห็นพ่อเป็นเนาะทุกคนเนาะ เห็นพ่อเป็น <laughs> ถ้าผู้ใดเป็นคือกันกะคอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคนเด้อเนาะ นี่ อู้ คลิปนี้ คลิปหว่างกี้นี่ทุกคน น้องลี่เองให้เบิ่งบ่ได้เนาะ น้องลี่เองลืมเบิ่งเนาะ อันนั้นเป็นคลิปที่สู้กันเนาะ ขนาดอยู่ติ๊กต็อกก็ยังแบบขึ้นแดงเนาะ ยูทูบนี่ก็เลยบ่ขอเสี่ยงดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ นี่ คลิปนี้ก็คือเป็นแพทย์สนามที่กำลังวัดความดันของนักมวยหญิงผู้นี้ ก็คือเพิ่นคือคนเดียวกันอยู่ในคลิปแรกที่น้องลี่เองบอกว่าเป็นหมอปิ่นหั้นเด้อทุกคนเด้อเนาะ เพิ่นเป็นทั้งแพทย์สนามแล้วก็เป็นทั้งนักมวยเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง อยากเห็นคลิปตอนที่เพิ่นต่อยมวยเนาะ หรือว่าไหว้ครูจั่งซี้ ถ้าเบิ่งได้อยู่ในท้ายๆ คลิปเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่เองรวบรวมมาหลายเนาะ นี่คือเสน่ห์ของมวยไทยทุกคน อันนี้น้องลี่เองบ่แน่ใจเนาะทุกคน กะสิประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ สำหรับผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อ เนาะทุกคน กะสิประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ สำหรับผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อ